สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่ก็มาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกนะครับวันที่ 16 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เลยแค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาวทีวีผลออก 85328 นะครับ ออก 85328 ส่วน HD นะครับ HD ออก 622 48 ส่วนลาวสตาร์นะครับออก 441 52 ทีวีกับ HD ออกย้อนหลังเนาะนะครับวันที่ 15 ผมให้เลข 2 ทั้งหมดเกือบทุกแนวทางเลยนะครับ ตั้งแต่ลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์ ไม่ออกมาออกวันนี้เลข 2 ทั้งนั้นเลยนะครับเลขเด่น ครับเรามาดูลาวทีวีเนาะลาวทีวีก็ วันนี้ ก็มันก็ไม่เข้าตัวเน้นเนาะนะครับก็เข้าที่เลข 2 ตัวที่ผมไม่ได้เน้นส่วนตัวเน้นไม่เข้านะครับ ชุดวินก็หลุดเนาะ มากับ 2 กับ 5 แต่ว่าไปบนไปล่างนะครับ <coughs> แต่ว่าใครนำ2ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้าเนาะ วันแนวทางเลขเด่นของผมก็โพสต์ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางนะครับ เลข 2 ตัวผมคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีโอกาสมาทั้ง 2 ตัวนะครับ การที่ผมเน้นให้หรือวงกลมให้นะครับเป็นการยกระดับการลงทุนเท่านั้นนะครับไม่ได้ฟันธงว่ามันจะมานะครับไม่ได้ฟันธงนะครับ ก็คือเน้นเพื่อยกระดับนะครับให้เลขมันเหลือน้อยตัวนะครับ ท่านก็สามารถนำไปใช้ได้ทั้ง2ตัวนะครับท่านชอบเลข2ท่านก็จับเลข2ท่านชอบเลข4ท่านก็จับที่เลข4นะครับหรือท่านใช้ชุดวินอยู่ท่านก็วินเอา นะครับ ส่วนท่านที่วิ่งลูดนะครับ ก็จะ ได้2ตัวนะครับ เรามาดู ตัวเจาะเนาะเนี่ยตัวเจาะมันก็มีแค่2 4จับไปชุดเดียว ติดเลข2คือเลขเด่นมาด้วยกันเท่านั้นเอง ส่วนตัวอื่นของผมก็จับ4 5เลขเด่นผม4มันเป็นเลข3จับ4 5ใกล้เคียงที่สุดคือชุดนี้เนี่ย มันขยับหนี1แต้มนะครับขยับหนี1แต้ม เรามาดูลาว HD นะครับลาว HD ก็ออก2 2ก็มี8ก็มี2ก็มีแต่ว่าไปบนไปล่างเหมือนกัน นะครับไปบนไปล่าง ส่วน8ผมจับให้ใครนำ8ไปวิ่งไปลูดนะก็ถือว่าเข้านะครับตัวเน้นด้วย แต่มันไม่เข้า8 2 8 1เนาะมันออก8 4 4 8นะครับ ส่วน ข้างบนก็เบิ้ล2 2นะครับ ก็ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็ถือว่า ผลออก4 4 1 5 2เน้นในที่เลข1นะครับใครนำ1ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนชุดวินก็เข้า4114นะครับตัวกลับ นะครับ ส่วนตัวเจาะผมไม่ได้เจาะที่ ผมเจาะไม่หมดเนาะนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เจาะไล่เลข1ผมเจาะอย่างละ2ชุด แต่ถ้าว่าผมเจาะหมดทุกตัวก็จะเป็น06 09นะ06 09แล้วก็04 04ก่อน04ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น16 19ก็จะเป็น14เนี่ยมันก็จะเข้าชุดนี้นะ ชุดที่ผมไม่ได้จับ ก็ถือว่าเข้า1วิ่งลูดนะครับ ครับก็ทั้งลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับวิ่งโลดเข้าหมดนะครับเลขเด่นนะครับ ทีวีเข้า2 HD เข้า8ตัวเน้น ลาวสตาร์เข้า1ตัวเน้นนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับวันที่ 17 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ ช่วงนี้ตัวเจาะผมไม่ค่อยเข้าเนาะนะครับแนวทาง เรามาดู ลาวทีวีกันก่อนเนาะลาวทีวีวันนี้ชุดบิน 90832นะครับ ชุดวิน 90832 เลขเด่นวันนี้ผมให้ 9 กับ 0 นะครับ ก็อยู่ด้านหน้าเนาะชุดวินนะครับ ใครที่ตามแนวทางของผมก็น่าจะทราบแล้วครับว่า <coughs> เลขเด่นนะครับผมจะเอาไว้ข้างหน้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ จากนั้นตัวที่ผมจะเลือกมานะครับมันได้2ตัว9กับ0นะครับท่านจะนำไปใช้ทั้ง2ตัวก็ได้9กับ0นะครับ ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้วันนี้ผมเน้นให้ที่ เลข9นะครับ ตัวเดียวนะครับเลข9ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้ <coughs> จับตัวในผิด โอ้ผมจับชุดวินผิดนะครับ ตัวนี้เป็นเลข6นะครับ เป็นเลข6ก็จะเปลี่ยนเป็น <coughs> เปลี่ยนจาก8เป็นเลข6นะครับ90632นะครับ ตัวที่ผมเน้นในที่96 3ตัว2ตัวนะครับจับไปที่96เน้นในที่96ส่วนตัวรอง ก็จะเป็น93เป็น93กับ92นะครับ3ตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับก็จะเป็น196ครับชุดวินนะครับ90632นะครับตัวประกบ632เลขเด่น90นะครับ ผมดึงมาเฉพาะเลข9นะครับ ใครชอบเลข0ก็จับที่เลข0นะครับเลขเด่นอีกตัวหนึ่ง จับไปที่เลข9ส่วนตัวรองก็93กับ92 3ตัวก็196สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมนะครับจับเอาในชุดวินเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว HD นะครับ ลาว HD วันนี้ชุดวินผมให้ที่67509 67509 เลขเด่น นะครับเลขเด่นผมให้ที่เลข 6นะครับ เลขเด่นมันได้2ตัวคือ6กับ7นะครับแต่ตัวที่ผมดึงมาก็คือเลข6นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข6นะครับใครชอบเลข7จับที่เลข7นะครับเลขเด่นมี2ตัว6กับ7ตัวประกบก็คือ509นะครับ วันนี้ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับผมเน้นให้ที่ เน้นให้ที่46นะครับซึ่งในชุดวินไม่มีเนาะ46นะครับเพราะว่า นะครับอาจจะไปบนไปล่างนะครับ ชุดนี้อาจจะติดล่างก็ได้นะครับ46นะครับ ส่วนตัวที่ผม จะจับให้อีกชุดก็คืออยู่ในนี้นะครับตัวรอง ก็จะเป็น65กับ69กับ65กับ69ตัวที่เน้น46นะครับหรือ56ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่46นะครับ ส่วนตัวรองก็นี่65 69ซึ่งเลข4มันไม่มีในชุดวินนะครับไม่มีในชุดวินในชุดวินก็จะมีแค่65กับ69 60ผมไม่ได้จับแล้วก็7แต่จะจับในชุดวินก็ได้แต่ตัวนี้นะครับชุดวินบางทีนะครับมันอาจจะเข้าล่างนะครับ หรือว่าเข้าบนนะครับชุดวินอาจจะเข้าบนนะครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ตัวนี้อาจจะเข้าล่างก็ได้นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ที่ ให้ติดที่ ตัวนี้เลยนะครับ946ไม่สับสนเนาะนะครับบางทีชุดวินนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้มันอาจจะไม่ตรงกับในชุดวิน ท่านก็สามารถจับเองก็มีชุดตรงกันก็มี65กับ69นะครับ64ก็ เพิ่มเติมเข้ามาเนาะนะครับเพราะว่าเลขเด่นมันมีอยู่ HD มันได้3ตัวนะครับผมเลือก6กับ7นะครับมาเลยตัด4ออกผมก็เลยเอา4มาจับ เพราะว่าวันนี้ HD ชุดวินมันได้6ตัวนะครับ ผมชอบตัดตัวไหนมันชอบออกตัวนั้นผมก็เลยจับ4 6เลยนะครับ แต่อยู่ในชุดวินก็มี65กับ69นะ69มันชนชุดนี้เห็นไหมครับ2แนวทางนะครับอาจจะมาด้วยกันก็ได้เลขเด่น6กับ9นะครับจะเข้าทีวีหรือ HD เท่านั้นเองนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์เนาะ ครับลาวสตาร์ก็ชุดวิน4 3 7 8 9เลขเด่น มันได้4กับ3นะครับ ได้4กับ3ฉะนั้นผมดึงเลข4ตัวเดียวนะครับ ดึงเลข4ตัวเดียวส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมก็จับที่เลข3นะครับเลขเด่น ฉะนั้นตัวที่ผมจะ จับให้นะครับก็จะเป็นเลข47นะครับเน้นให้ <coughs> มันก็เลข4มันชนที่ลาวสไตล์นะครับ บางที HD มันชอบเอา ลาวสตาร์มาออกนะครับเลขเด่น นะครับมันชอบเอาเลขเด่นลาวสตาร์มาHD มาออกบางที HD ก็เอาลาวสตาร์ไปออกนะ ทีวีก็มาเอา HD ไปออกบางทีสลับถ้าท่านสังเกตแนวทางนะครับ แต่ว่าแนวทางที่ผมลงให้ก็ของใครของมันเนาะคิดคำนวณ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละแนวทาง ส่วน ตัวรองผมจับให้ที่48กับ49 3ตัวผมจับไปชุดเดียวนะครับ6 4 7 ครับก็ตามนี้เนาะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 17 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ